ดูลิเก แล้วก็ละครเวที หนังก็ชอบดู โตมากับนิทานภาพ โตมากับหนังสือการ์ตูน ขวัญชนก พีระปกรณ์ค่ะ นามปากกาขวัญละพีค่ะ ดูลิเก แล้วก็ละครเวที แล้วก็ดูหลายๆอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นอ่าจริงๆหนังก็ชอบดู คือเป็นดูดูเยอะแยะค่ะ ดูค่อนข้างเยอะแยะ แล้วก็อ่าโตมากับนิทานภาพ โตมากับหนังสือการ์ตูน ก็ที่บ้านเขาก็ค่อนข้างเรียนเร็วนิดนึง ก็คือมีหนังสือให้อ่านเยอะแยะ ก็เลยชอบชอบอ่านวรรณกรรม แล้วก็ชอบอ่านหนังสือภาพนะคะหน้ากากแก้วค่ะ <laughs> หน้ากากแก้ว แล้วก็ งานของอาจารย์ไซโตจิโฮค่ะอ่า อูเทน่านักปฏิวัติอ่ามีอะไรนะ มีคำสาปฟาโรห์คือส่วนใหญ่จะชอบการ์ตูนผู้หญิงโชโจมังงะ แล้วก็ชินจังจอมแก่นมารุโกะการ์ตูนแก๊กทั้งหลายนะคะก็ถ้าเป็นนักเขียนการ์ตูนไทยก็จะชอบพี่ต่ายใครหัวเราะ แล้วก็ชอบ ใครอ่ะจริงจริงจริงมีหลายคน เป็นคณะอักษรศาสตร์เพราะว่าตอนนั้นชอบภาษาไทย แล้วก็มันเป็นช่วงที่วงการการ์ตูนไทยจะมีช่วงนิตยสารที่มันจะเกิดดับเกิดดับอะค่ะ มันก็จะมีหัวที่เจ๊งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังยังแบบลังเลลังเลนิดนึงก็เลยตัดสินใจเรียนสิ่งที่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าก็ชอบภาษาไทยชอบวรรณกรรมไทยเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังเขียนการ์ตูนอยู่นะ ยังหาหาทางที่จะไปเขียนการ์ตูนให้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เห็นจังหวะ เรียนปริญญาโทก่อนค่ะ ผู้ใหญ่บอกว่า ให้ทำเป็นงานอดิเรกก็ไปทางนักวิชาการก็เรียนโทภาษาไทย แต่ปรากฏว่าเรียนได้ปีเดียวก็ก็ออก เพราะว่า ไม่ไม่ไหวจริงๆ แล้วตอนนั้นมีสำนักพิมพ์มาติดต่ออยู่สี่ที่ จากการที่เราเขียนงานลงบล็อกอะค่ะ ยุคยุค X-Teen ทำที่ อี คิว Plus ค่ะ เป็นสำนักพิมพ์การ์ตูนความรู้ แล้วก็เขาให้เขียน storyboard ซึ่งจริงๆเป็นความถนัดที่ พื้นฐานเป็นการ์ตูนความรู้ แล้วก็เป็นนักเขียน storyboard มากกว่า ส่วนงานภาพจะค่อนข้างก็ลักจำเอา ไม่ได้ฝึกมาจากที่ไหนเท่าไหร่ ก็ฝึกเองเป็นเป็นหลักค่ะ เขียนการ์ตูนเรื่องสั้นส่งนิตยสารไทย comic ก็ตอนมัธยมปลายจะเขียนตลอดทุกปิดเทอม แล้วก็ สี่ห้า เรื่องลงตะกร้าหมดเลย ก็คือไม่ผ่านการพิจารณา มาผ่านตอนปีหนึ่ง ตอนเรียนปีหนึ่งก็คือส่งไปเมื่อมห้าแล้วเขาประกาศผลตอนปีหนึ่ง ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้คือเราสามารถได้คอมเมนต์อย่างรวดเร็วใช่ไหม อันนี้คือรอสองปีนะคะ กว่าจะได้ผ่านฉะนั้นก็คือลายเส้นเปลี่ยนหมดแล้ว ตอนนั้นเป็นโควิด แล้วก็อย่างที่ทราบกันก็คือสำนักพิมพ์การ์ตูนไทยหลายที่เขาก็เขาก็ลาเลิกลากันไป แล้วแฟนเนี่ยเขาก็ออกมาด้วยกัน แล้วบอกว่าไหนๆก็ไหนๆทำสตูดิโอกันเถอะ ก็คือคุยกับแฟนไว้แล้วว่าอยากทำสตูดิโอสองคนกับสามีเนาะ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีจังหวะสักที เพราะว่าเขาก็ทำ อี คิว เราก็ทำ อี คิว ก็ทำงานประจำด้วยกันอะไรเงี้ย ไปไปมาๆก็คือออก ออกแล้วก็ The show must go on นะคะ ก็ไปเลย ก็ทำเลย ก็ด้วยด้วยด้วย connection ที่เคยทำมาบ้างนะคะเพราะว่านอกจากงาน storyboard ของการ์ตูนความรู้อะเราไปทำอย่างอื่นด้วยเช่นว่าเคยเขียนเว็บตูนในกับโคมิโคช่วงที่เขาเปิดมาใหม่ๆ แล้วก็งานจิปาถะฟรีแลนซ์อื่นๆก็พอจะมี connection บ้างก็เลยได้ใช้ connection นี้ตอนที่ลาออกมาคัพแคทสตูดิโอค่ะก็ จะเป็นสตูดิโอที่รับจริงๆก็รับทุกอย่างนะคะงานมังงะงานภาพประกอบส่วนใหญ่จะเป็นภาพประกอบเชิงการ์ตูนแล้วก็ทำเยอะอะแต่ก็มีแต่หลักๆจะเป็นเชิงการ์ตูนค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ขวัญเป็นคนเขียนบอร์ดส่วนแฟนจะเป็นคนวาดภาพแล้วก็เป็นผู้จัดการนี่ค่ะการ์ตูนนิติชึ่งนะคะก็คือ อ่าโจทย์จากสำนักพิมพ์บอกว่า อยากได้ตำราสอนเขียน storyboard เพราะว่าตำราเขียนการ์ตูนสมัยนี้จริงๆก็หลายสมัยที่ผ่านมามันจะเป็นวาดภาพเราไม่ค่อยเขียนไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอ่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีด้านเนื้อเรื่องก็เลย เขาก็เลยให้โจทย์มาว่าให้ลองเขียนดูว่าทำยังไงก็ได้ให้มันดูแบบไม่วิชาการจ๋าแล้วก็ไม่ไม่หนักเกินไปนะคะก็รวบรวมประสบการณ์ตลอดสิบกว่าปีนี้ของเรานะคะมาย่อยง่ายนะคะแล้วก็น่าจะครบถ้วนนะคะเพราะว่าเพราะว่าเราเราเจาะเฉพาะการแต่งเรื่องและ storyboard มีเคล็ดลับหน้างานหลายๆอย่างที่แบบลอยลมมารุ่นพี่พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เขียนถึงนะคะอาจารย์สุริชาติเชิญมานะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยไม่ไม่เคยทำคือก็เคยคิดว่าจะสอนนะเคยอ่าเคยเป็นผู้บรรยายนิดๆหน่อยๆมาก่อนแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องจะต้องมาเรียบเรียงทุกอย่างให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็ ต้องอ่าดูคือเราก็ต้องศึกษานักศึกษาของเราด้วยว่าเขาโอเคไหมอ่าเขาต้องการประมาณไหนก็ จะเป็นการ เจาะทีละบุคคลรายรายบุคคลเลยค่ะว่าบางคนเขาอาจจะชอบแบบการ์ตูนแนวนี้นะเราก็อ่าลองแนะให้เป็นแนวนี้อะไรแบบนี้จะค่อนข้าง อ่าตัวต่อตัวเยอะหน่อยนะคะแต่คิดว่าเด็กๆก็ดู enjoy ดีนะเอาจริงก็เขียนเยอะๆค่ะคือชอบอะไรก็เขียนเลยเพราะว่า ของบางอย่างมันต้องอาศัยชั่วโมงบินในการลองผิดลองถูกแล้วก็การหาลายเส้นตัวเองการหาความชอบความถนัดว่าเราชอบการ์ตูนแนวไหนบางทีเราชอบอ่านการ์ตูนแนวนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะชอบเขียนแนวนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องลองเขียนดูเพราะงั้นก็ ให้ลองลองทำดูค่ะแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าคิดว่าจะเขียนเป็นอาชีพก็อาจจะต้องอมีวินัยมากๆแล้วก็เขียนให้มันต่อเนื่องอความต่อเนื่องของของ comic นั้นสำคัญเพราะว่าเขาจะลืมเราได้ง่ายๆถ้าเกิดว่าเราไม่ออกงานสม่ำเสมอประมาณนี้ค่ะ